เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN
เก้านาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉันอัชราจ้อยจาจากสำนักข่าว INN ค่ะ
ชีวิตวิถีใหม่ หยุดเชื้อเพื่อชาติ
ทั่วโลกป่วยโควิด สิบเก้า สามสิบแปดล้านสามแสนรายเพิ่มขึ้น สามแสน นะคะ เมียนมาติดเชื้อเพิ่ม หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม ราย ยอดทะลุ สามหมื่น แล้วค่ะ เว็บไซต์ Worldometers นะคะรายงานสถานการณ์โควิด สิบเก้า ประจำวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ช่วงเวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกาสี่สิบ นาทีตามเวลาประเทศไทย พบมีผู้ป่วยติดเชื้อทั่วโลกนะคะ รวม สามสิบแปดล้านสามแสนสี่หมื่นเจ็ดพันแปดร้อยหก ราย เพิ่มขึ้น สามแสนหนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยเจ็ด ราย เสียชีวิต หนึ่งล้านเก้าหมื่นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า รายค่ะ เพิ่มขึ้น สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ราย รักษาหายแล้ว ยี่สิบแปดล้านแปดแสนสามหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รายประเทศที่พบรายงานผู้ติดเชื้อสูงสุด ห้า อันดับแรกนะคะ ได้แก่ หนึ่ง สหรัฐอเมริกา ติดเชื้อ แปดล้านแปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด ราย เพิ่มขึ้น ห้าหมื่นหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบห้า ราย เสียชีวิต สองแสนสองหมื่นแปดร้อยยี่สิบเจ็ด ราย เพิ่มขึ้น แปดร้อยเก้า รายค่ะ อันดับ สอง อินเดียนะคะ ติดเชื้อ เจ็ดล้านสองแสนสามหมื่นเจ็ดพันแปดสิบสอง ราย เพิ่มขึ้น หกหมื่นสามพันห้าร้อยสิบเจ็ด ราย เสียชีวิต หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกร้อยสิบเจ็ด ราย เพิ่มขึ้น เจ็ดร้อยยี่สิบสาม ราย อันดับ สาม บราซิลค่ะ ติดเชื้อ ห้าล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยยี่สิบสาม ราย เพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสิบห้า ราย เสียชีวิต หนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่งพันหกสิบสาม ราย เพิ่มขึ้น สามร้อยห้าสิบสี่ ราย อันดับ สี่ รัสเซียนะคะ ติดเชื้อ หนึ่งล้านสามแสนสองหมื่นหกพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ราย เพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยหกสิบแปด ราย เสียชีวิต สองหมื่นสองพันเก้าร้อยหกสิบหก ราย เพิ่มขึ้น สองร้อยสี่สิบสี่ รายค่ะ และอันดับ ห้า สเปนนะคะ มีผู้ติดเชื้อ เก้าแสนสองหมื่นห้าพันสามร้อยสี่สิบเอ็ด ราย เพิ่มขึ้น เจ็ดพันหนึ่งร้อยสิบแปด ราย เสียชีวิต สามหมื่นสามพันสองร้อยสี่ ราย เพิ่มขึ้น แปดสิบ รายค่ะขณะที่ประเทศเมียนมานะคะ อยู่ลำดับที่ เจ็ดสิบเก้า มีผู้ติดเชื้อรวม สามหมื่นสี่ร้อยสามสิบเจ็ด ราย เพิ่มขึ้น หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม ราย เสียชีวิต หกร้อยเก้าสิบสาม ราย เพิ่มขึ้น ยี่สิบเก้า ราย รักษาหายแล้ว หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเก้า รายค่ะ ส่วนประเทศไทยอยู่อันดับที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด มีผู้ติดเชื้อ สามพันหกร้อยสี่สิบสาม ราย เพิ่มขึ้น สอง ราย เสียชีวิต ห้าสิบเก้า ราย รักษาหายแล้ว สามพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด รายค่ะ นายกรัฐมนตรีนะคะเป็นประธานในกิจกรรมจิตอาสาปณิธานความดีทำความดีเริ่มได้ที่ใจเราที่มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ค่ะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะเป็นประธานในกิจกรรมจิตอาสาปณิธานความดีทำความดีเริ่มได้ที่ใจเราเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรณอาคารหอประชุมวลัยอลงกรณ์มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์ถนนพหลโยธินตำบลคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีค่ะ โดยนายกรัฐมนตรีและภริยานะคะจะมีการปล่อยปลานิลและปลาตะเพียนพร้อมให้อาหารปลาโยนลูกบอลจุลินทรีย์หรือว่า อี เอ็ม Ball นะคะร่วมกับคณะรัฐมนตรีและคู่สมรสและศึกษาจิตอาสา วลัยอลงกรณ์นะคะพร้อมหว่านเมล็ดข้าวพันธุ์กขสี่สามปทุมธานีปลูกผักสวนครัวและชมนิทรรศการ Active Learning ค่ะนอกจากนี้นะคะมีกิจกรรมปลูกต้นราชพฤกษ์ทำน้ำยาล้างจานและแจกพันธุ์พืชผักให้กับประชาชนที่พักอาศัยรอบมหาวิทยาลัยค่ะและเยี่ยมชมผลิตภัณฑ์ชุมชนวิถีประชารัฐมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนค่ะ ปิดท้ายที่น้ำท่วมที่จังหวัดราชบุรีนะคะในสี่อำเภอเริ่มที่จะคลี่คลายค่ะล่าสุดระดับน้ำในแม่น้ำภาชีเริ่มที่จะลดลงแล้ว นายรณภพเหลืองไพโรจน์ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีนะคะเปิดเผยกับสำนักข่าว INN ถึงสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ค่ะว่าผลกระทบจากฝนตกอย่างต่อเนื่องนะคะวันที่ เก้าถึงสิบ ตุลาคมที่ผ่านมาจังหวัดราชบุรีได้รับผลกระทบน้ำท่วมรวม สี่ อำเภอ สิบเอ็ด ตำบล แปดสิบหก หมู่บ้านรวม เก้าร้อยแปดสิบสอง ครัวเรือนโดยความเสียหายนะคะแบ่งเป็นถนน หกสิบสาม สายสะพาน ห้า แห่งคอสะพาน แปด แห่งฝาย หนึ่ง แห่งโรงเรียน หนึ่ง แห่งค่ะรวมถึงบ้านเรือนประชาชนและพื้นที่ทางการเกษตรอีกด้วยจากสถานการณ์ล่าสุดนะคะระดับน้ำในแม่น้ำภาชีเริ่มลดลงอย่างต่อเนื่องไม่มีน้ำท่วมขังผิวการจราจรประชาชนสามารถสัญจรไปมาได้ตามปกตินอกจากนี้นะคะองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นตลอดจนจิตอาสาได้เข้าให้การช่วยเหลือประชาชนที่ประสบอุทกภัยเป็นการเร่งด่วนขณะที่โครงการชลประทานราชบุรีนะคะได้รับการสนับสนุนจากกรมชลประทานติดตั้งท่อระบายน้ำเพื่อเพิ่มการระบายน้ำค่ะให้เกิดผลกระทบกับประชาชนน้อยที่สุดส่วนกรมการทหารช่างได้ติดตั้งสะพานแบลลี่ทดแทนสะพานที่เสียหายชั่วคราวนะคะในพื้นที่อำเภอสวนผึ้งและอำเภอบ้านคาค่ะขณะที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีสำรวจจุดที่ถนนขาดในพื้นที่อำเภอสวนผึ้งเพื่อที่จะก่อสร้างสะพานคอนกรีตให้กับประชาชนได้ใช้สัญจรต่อไปค่ะ จบการเสนอข่าว เก้านาฬิกาห้านาทีค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN.